สวัสดีครับ ดูดีการเกษตร วันนี้เราก็มีโปรแกรมส่งรถพรวนดินนะครับ รุ่น เก้าเก้าศูนย์ ดี นะครับ เครื่องดีเซลครับ วันนี้เราได้มาส่งอยู่ที่ บ้านพระ พะเนานะครับ ตำบล ห้วยยางนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้มาส่งอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้ลูกค้า เปลี่ยนเป็นใส่ล้อขอบ สิบหก นะครับ เครื่องดีเซลครับ เพิ่งเอาลงรถเสร็จนะครับ ระยะเดินทางมา สองร้อย กว่ากิโลครับ ไปกลับเกือบ ห้าร้อย โลนะครับ เราก็รับประกันว่าอะไรทางร้านมีทุกชิ้นครับ การดูแลรักษาก็จะมีหนึ่งน้ำมันเครื่องครับ สองน้ำมันเกียร์ ครับผมตอนนี้เราก็ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ